สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการติดตั้ง web server นะครับ หรือว่า localhost บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพื่อจำลองการทำเว็บไซต์ก่อนที่จะ upload ขึ้นไป Web Hosting จริงๆนะครับ วิธีการก็คือต้องไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรม XAMPP เข้ามาดาวน์โหลดนะครับ พิมพ์ Google ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ XAMPP เสร็จแล้วก็ให้เลือกดาวน์โหลดนะครับ เซฟไปที่เครื่องนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้ทำการติดตั้งไฟล์ที่เซฟไว้ในเครื่องนะครับ ดับเบิลคลิก ติดตั้งไว้ที่ Drive C นะครับ คลิก next แล้วก็ finish แล้วก็เปิดไอคอน XAMPP ขึ้นมาทำการทดสอบนะครับ Start Stop ดูก่อน ถ้าขึ้นสีเขียวก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็มา test กันดู พิมพ์ localhost บนโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เลือกภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ในนี้ผมเลือกอังกฤษ มาดูกันว่าในนี้มีอะไร ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าผ่านนะครับ ติดตั้งผ่าน พี เอช พี info ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ พี เอช พี เวอร์ชันของ พี เอช พี นะครับ แล้วก็ path ในการติดตั้ง พี เอช พี เสร็จแล้วก็อย่าลืมติดตั้ง อย่าลืมเซต password ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย จริงๆจะไม่เซตก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะเซต password นะครับ username password ให้มาที่ security นะครับ คลิกตรงลิงก์ด้านล่างนี้ คือเดิมทีเนี่ย password นะครับ default เนี่ยจะเป็น root ทีนี้ผมจะเปลี่ยน root เนี่ยเป็น password password ก็คือใช้คำว่า password นะครับ จริงๆจะตั้งอะไรก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะตั้งว่า password แล้วกันนะครับ ส่วน user ก็เป็น root user เป็น เดี๋ยวมาดูกัน นี่ผมตั้งว่า password นะครับ เพื่อการจำง่าย แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็น root password ก็ password นะครับ โอเค เสร็จสิ้นนะครับ การติดตั้ง